สวัสดีครับ อ่าพบกับผมอีกแล้วครับผมวันนี้ก็มาอยู่ที่คลองไส้ไก่นะครับที่สวน Tannaew เนาะอยู่ที่วังสะพุงจังหวัดเลยนะครับ พามาดูตรงนี้ครับพามาดูตรงนี้นะครับ เพื่อจะตอบคำถามกับเพื่อนๆนะครับว่าต้นผักหวานป่าเนี่ยใช้พี่เลี้ยงใช้ไม้พี่เลี้ยงอะไรดีอ่ามาดูใกล้ๆเลยนะครับ ดูมองเห็นไหม ผมจะเล่าให้ฟังถึงข้อดีของมันนะครับ อันนี้ที่เห็นเนี่ยก็คือต้นผักหวานที่ผมหยอดเมล็ดนะครับหยอดเมล็ดเอาไว้นะครับซึ่งก็หยอดอยู่สองเมล็ดนะครับสำหรับ ฝั่งนี้ก็มีต้นน้อยๆนะครับ อันนี้เพิ่งเกิดนะครับ อันนี้ มันแรงมากนะครับช่วงเดือนมีนานี่คือแรงสุดๆแล้วนะครับก็ไม่ได้รดน้ำอะไรปล่อยเขาเลยนะครับ ที่เห็นนี่ก็คือต้นแดงต้นแดงนานะครับนะครับซึ่งก็จะเป็นต้นไม้เนื้อแข็งแหละนะครับในอนาคตนะครับเอาไปทำเสากระต๊อบทำทำเสาเถียงก็ว่ากันไปนะครับ ผมชอบที่มันได้ทั้ง ไม้เอาไว้ใช้สอยนะครับแล้วก็เอาไว้ เป็นนะครับผักสวนครัวให้เราด้วยนะครับ <coughs> นี่เกิดแล้วนะครับเข้าสู่ปีที่สองนะครับ เขาก็จะโตไม่เหมือนกันหรอกผักหวานนะครับไม่ต้องคาดหวังอะไรเขาเยอะนะครับตอนนี้เราเราปลูกไปก่อนนะครับ แต่เขาโตแน่นะครับอย่างตัวเนี้ยเขาก็โตแน่เนี่ยโตมาเป็นเมตรแล้วนะครับโตมาเป็นเมตรสูงเป็นเมตรเลย ยอดอ่อนๆนะครับเด็ดได้ครับเด็ดเขาก็แตกนะครับวันนี้เขาก็ จะมียอดอ่อนๆนะครับแทงออกมาเป็นก้านนะครับออกมาเป็นกิ่งนะครับเรื่อยๆเลยนะครับมีหลายทุกต้นที่ที่มองเห็นต้นแดงอ่ะนะครับถ้าดูดีๆใกล้ๆกับโคนต้นแดงครับจะมีผักหวานทั้งนั้นนะครับไม่เชื่อมาดู นี่นี่ก็มีนะครับ นี่ก็มีนี่ก็เป็นผักหวานนะครับ หนึ่งสองสามมีสามด้วยนะครับ เขาก็จะเกิดเองอัตโนมัตินะครับ ตรงโน้นก็มีตรงนี้ก็มีตรงโน้นก็มีเยอะมากครับเพราะฉะนั้นไม่ได้สนใจว่าเขาคือต้นอะไรนะครับ ถ้าหยอดแล้วเนี่ยนะครับก็คงจะพึ่งพากันเองนะครับ แต่นะครับข้อเสียก็มีก็คือต้นแดงเนี่ยก็จะนะครับ เวลาที่เราปลูกผักหวานกับต้นแดงค่อนข้างที่จะโตช้ากว่าผักหวานที่ปลูกกับต้นแคนะครับผมให้ได้ให้ให้ความรู้เท่านี้เพราะว่าผมลงมือปลูกเองผมก็เลยรู้นะครับผม เอาละเพื่อนๆนะครับสำหรับวันนี้เป็นความรู้แต่เพียงเท่านี้ครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ